ผมได้ทำการจูนไปแล้ว ไม่ได้เร็วที่สุดครับ แต่ก็วิ่งพอมีที่ยืนครับ ต้องพูดอย่างนี้ <laughs> ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแต่งรถคันสุดท้ายอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็น 1695 HP นะครับ
Okay.
เป็นเครื่อง 400,000 นะครับ ก็ไปดูกันเลย คันนี้ก็จะเป็นคันสุดท้ายนะครับ คันที่ 111 น้ำหนัก 1,350 คันนี้ก็แรงนะครับ แล้วก็เครื่อง ก็เครื่อง 400,000 นะครับ กดซื้อไปเลย เครื่อง 400,000 แล้วก็เทอร์โบ 200,000 นะครับ ซื้อไปเลย แล้วก็พวกนี้ซื้อให้หมด ล้อยาง ท่อกล่อง เบรกเกียร์ อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้ 1695 HP รอบเครื่องก็ 7,000 มาดูสูตรเกียร์กันเลย ประมาณนี้นะครับ สูตรเกียร์ ผมได้ทำการจูนไปแล้ว ไม่ได้เร็วที่สุดครับ แต่ก็วิ่งพอมีที่ยืนครับ ต้องพูดอย่างนี้ <laughs> ไปดูอันอื่นกันเลย ช่วงล่าง ไม่ได้แต่งอะไรมาก แต่งให้รถมันสวยอย่างเดียว ให้รถมันเข้ารูปอ่ะ ผมไม่ได้เน้นอะไรมากอันนี้ แล้วก็อันนี้ถ้าแข่งทางยาว ให้ดึงขึ้นไปข้างหลังสุดนะครับ นี่ดึงขึ้นไปข้างหลังสุด ถ้าแข่งทาง 3 กิโล แต่ถ้าแข่งทางสั้น ให้กดรีเซ็ตนะครับ ประมาณนี้นะ แข่งทางสั้นให้กดรีเซ็ตนะครับ แข่งทางยาวให้ดึงขึ้นไปบนหลังคานะครับ ด้านหลังครับ เอาละแต่งเสร็จแล้วก็ ไปดูกันเลย ไปแข่งกันเลย 3 สนามเหมือนเดิมครับ ไป เอาละครับมาดูสนามที่ 1 กันนะครับเหมือนเดิมครับเบิร์นยางล้อหลังให้ร้อนที่สุดนะครับ ดูเลยตามคลิปเลย เบิร์นยางปั๊บ กด AWD นี่ ใส่เกียร์เองนะครับเวลามันใส่เกียร์2ให้แล้ว ก็จะวิ่งประมาณนี้ครับ 7.32 มาดูรันที่2เลย รันที่2จะใช้โหมด drift นะครับ เบิร์นยางล้อหลังให้ร้อนเหมือนเดิม ให้มันได้ประมาณ 75% นะครับ ตามคลิปเลย แล้วเราก็ พอมันสับเกียร์2ปั๊บรีบไปกดโหมด drift เลย เราต้องใช้ความรู้สึกนะครับจังหวะนี้ ก็จะวิ่งประมาณนี้ครับ 7.22 นะครับ แรงนะครับคันนี้ แล้วก็มาดูสนามอันนี้เลยในเมือง เหมือนเดิมครับ เบิร์นล้อหลัง ประมาณ 75% ครับให้มันร้อนๆประมาณ 75% มันถึงจะออกสวยแบบนี้นะครับ ดูคลิปไปครับทำตามคลิปนะครับ ก็วิ่งประมาณนี้ครับ 7.83 นะครับ มาดูรันที่2เลย เหมือนกันครับ ทำไม่แตกต่างกันเลย มันต้องวิ่งได้ทุกคนนะครับ ขนาดผมยังวิ่งได้เลย ผมก็ รถเดิมๆตามเกมนะครับ เอาละครับกดโหมดดิฟไปแล้ว ก็ได้ประมาณนี้นะครับ 7.63 มาดูสนามสุดท้ายกันเลย เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ออกตัวดูออกตัวสวยนี่ แบบนี้นะครับออกตัวสวยอ่ะ แล้วก็ใส่เกียร์เองนะครับ สับ2สับ3 วิ่งประมาณนี้ครับ 7.82 นะครับ อย่างน้อยคุณเอาไปวิ่งมันก็วิ่งประมาณ 7.9 นะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ แต่นี้ ผมคัดมามันวิ่งได้ 7.82 นะครับ เดี๋ยวมาดูรันที่ 2 เลย กดโหมด drift กดโหมด drift อย่างน้อยก็ต้องได้ 7.7 นะครับ หรือว่า 7.8 นะครับ แต่อันนี้ผมก็คัดมานะครับ วิ่ง 7.68 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูทางยาวกันต่อเลย นี่ทาง 3 กิโลนะครับ ผมได้ทำการถ่วงหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เบิร์นยางให้ร้อนสุดๆนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยก็ได้ มัน ยกล้อนะครับ เราต้องใส่เกียร์เองนะ เนี่ยมันยกล้อเราต้องคุมคันเร่งเอาครับ แล้วก็ปรับเป็นโหมด drift นะครับ แล้วก็ดึงมาใส่เกียร์เองนะครับ ตามคลิปเลย โชคดีหน่อยคันนี้มันไม่สะบัดนะครับ รถ R35 มันก็สะบัดนิดหน่อยนะครับ ถ่วงหลังอ่ะ R35 ที่แข่งด้วยเป็น 2,000 HP นะครับ ผมปรับเป็นเกียร์ D นะครับ ให้มันขับเองอัตโนมัติ มาดู top speed กันเลย ไป เหมือนเดิมครับ ขับไปนิดนึงแล้วก็ปรับโหมด drift นะครับ มันจะแรงขึ้นนะครับ มันจะขึ้นไวขึ้นนะครับ แต่เราต้องตั้งรถให้ตรงนะครับ ก็วิ่งไป500แล้ว ถ้าเกียร์มันไม่เดินก็ กดใส่เกียร์เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ไล่มา ไม่ค่อยได้หวังช่วงท้ายมากเท่าไหร่นะครับ ผมแข่งแต่ทางสั้นนะครับ ผมก็ ไล่ได้ประมาณนี้นะครับ ทางยาว 560 ครับ ประมาณนี้ ก็พอได้ครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคันไหน น่าจะเป็น R34 นะครับ เอา 925HP ก่อน ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ